ชัยชนะที่เสียงเบาที่สุด แต่น่ากลัวที่สุด ในโลกใบนี้มีคนจำนวนมากที่อยากเอาชนะคุณ บางคนอยากเอาชนะคุณเพราะอิจฉา บางคนอยากเอาชนะคุณเพราะกลัวคุณ บางคนอยากเอาชนะคุณ เพราะเขารู้สึกว่าถ้าคุณเก่งขึ้น เขาจะดูด้อยลง แต่ความจริงที่โหดร้ายคือ คนที่อยากชนะคุณ เขาไม่ได้ต้องการให้คุณแพ้ด้วยการล้มลง เขาแค่ต้องการให้คุณเสียพลังชีวิต ให้คุณเครียด ให้คุณโกรธ ให้คุณตอบโต้ ให้คุณเสียเวลาไปกับเขา เพราะทันทีที่คุณทำแบบนั้น คุณแพ้แล้วโดยที่คุณไม่รู้ตัว คนส่วนใหญ่เข้าใจคำว่าชนะผิด พวกเขาคิดว่า ชนะเท่ากับต้องเถียงให้ชนะ ชนะเท่ากับต้องทำให้เขารู้ว่าเราถูก ชนะเท่ากับต้องเอาคืน ชนะเท่ากับต้องทำให้เขาเจ็บ แต่คนที่โตพอแล้ว รู้ว่าชัยชนะที่แท้จริงคือ การที่คุณไม่ต้องลงไปเล่นเกมเดียวกับเขา และนี่แหละคือเหตุผลที่ว่า ยิ่งคุณไม่แคร์เขายิ่งแพ้ ลองนึกภาพแบบนี้ ถ้ามีคนพยายามยั่วยุคุณ พยายามพูดให้คุณโมโห พยายามทำให้คุณเสียศูนย์ แต่คุณยังยิ้ม ยังนิ่ง ยังใช้ชีวิตดีขึ้นทุกวัน เขาจะรู้สึกอะไร เขาจะรู้สึกว่าเขาคุมคุณไม่ได้ เขาทำลายคุณไม่ได้ เขาไม่มีอิทธิพลต่อชีวิตคุณเลย และสำหรับคนที่อยากชนะคุณ นี่คือความพ่ายแพ้ที่เจ็บที่สุด ในคลิปนี้เราจะไม่ได้สอนให้คุณเย็นชา ไม่ได้สอนให้คุณดูถูกคนอื่น ไม่ได้สอนให้คุณเล่นเกมจิตวิทยาแบบเลวร้าย แต่เราจะสอนให้คุณชนะชีวิตตัวเองด้วยพลังที่นิ่งที่สุด ลึกที่สุด และทรงพลังที่สุด นั่นคือ พลังการไม่แคร์ในสิ่งที่ไม่ควรแคร์ ต่อจากนี้เราจะเริ่มจากพื้นฐานที่สำคัญที่สุดก่อน เพราะถ้าคุณเข้าใจข้อนี้ ชีวิตคุณจะเปลี่ยนทันที บทที่ 1 คนที่อยากให้คุณแพ้กำลังรอให้คุณแคร์เขา ความจริงข้อแรกที่คุณต้องเข้าใจคือ คนที่อยากให้คุณแพ้ ไม่ได้ต้องการทำลายชีวิตคุณทั้งหมด เขาแค่ต้องการพื้นที่ในหัวของคุณทำไมการแคร์เขาเท่ากับคุณกำลังเสียพลังชีวิต ลองสังเกตตัวเองดู ถ้ามีคนพูดไม่ดีใส่คุณ แล้วคุณกลับบ้านไปคิดวนทั้งคืน ใครชนะ เขา เพราะเขาไม่ต้องทำอะไรเพิ่ม แต่คุณใช้พลังชีวิตไปกับเขาเอง เปรียบเทียบให้เห็นภาพ ลองนึกภาพว่าชีวิตคุณคือแบตเตอรี่โทรศัพท์ คนที่รักคุณเท่ากับชาร์จแบต งานที่คุณรักเท่ากับชาร์จแบต การพัฒนาตัวเองเท่ากับชาร์จแบต แต่การคิดถึงคำพูดคนที่ไม่สำคัญ การอยากเอาชนะคนที่ไม่รักคุณ การอยากพิสูจน์ตัวเองให้คนที่ดูถูกคุณเห็น คือแอปที่ดูดแบตหนักที่สุด และคนส่วนใหญ่ปล่อยให้แอปพวกนี้เปิดอยู่ทั้งชีวิต ตัวอย่างชีวิตจริง ผู้ชายคนหนึ่งโดนเพื่อนร่วมงานพูดลับหลัง เขาโกรธมาก พยายามหาหลักฐาน พยายามอธิบาย พยายามแก้ภาพลักษณ์ สุดท้าย งานเสีย สุขภาพจิตเสีย เวลาเสีย ในขณะที่คนที่นินทาเขาใช้ชีวิตปกติ อีกคนหนึ่ง เจอสถานการณ์เหมือนกัน แต่เขาคิดแค่ว่า ถ้าคนนี้มีค่าพอในชีวิตฉัน ฉันค่อยสนใจ แล้วเขากลับไปโฟกัสงาน โฟกัสพัฒนาตัวเอง โฟกัสชีวิตตัวเอง 6 เดือนต่อมา เขาได้เลื่อนตำแหน่ง มีรายได้เพิ่ม ชีวิตดีขึ้น โดยไม่ต้องเถียงกับใครเลยทำไมการไม่แคร์ถึงทำให้คุณดูทรงพลัง เพราะในจิตวิทยามนุษย์ คนเราจะอยากควบคุมสิ่งที่มีปฏิกิริยา ถ้าคุณโกรธ เท่ากับเขาคุมอารมณ์คุณได้ ถ้าคุณอธิบาย เท่ากับเขาคุมความคิดคุณได้ ถ้าคุณพยายามพิสูจน์ เท่ากับเขาคุมคุณค่าในตัวคุณได้ แต่ถ้าคุณนิ่ง เขาจะรู้สึกเหมือนต่อยอากาศ ประโยคที่คนแข็งแกร่งในใจใช้ คนที่ชนะชีวิตแบบเงียบๆ มักคิดแบบนี้ ไม่ใช่ทุกคนมีสิทธิ์อยู่ในหัวฉัน ไม่ใช่ทุกคำพูดต้องมีค่าพอให้ฉันตอบ ไม่ใช่ทุกสนามที่ฉันต้องลงไปแข่ง ผลลัพธ์ที่คุณจะได้เมื่อเริ่มไม่แคร์ให้ถูกเรื่อง คุณมีสมาธิกับเป้าหมายมากขึ้น คุณดูนิ่ง น่าเกรงใครขึ้นโดยอัตโนมัติ คนที่อยากกดคุณจะเริ่มถอย คนที่เคารพพลังในตัวคุณจะเข้าหาคุณ คุณเหนื่อยน้อยลง แต่ไปได้ไกลขึ้น สิ่งสำคัญมาก ไม่แคร์ไม่เท่ากับไม่รู้สึก คุณยังเป็นมนุษย์ คุณยังรู้สึกได้ คุณยังเสียใจได้ คุณยังโกรธได้ แต่คุณเลือกว่าอะไรควรอยู่ในชีวิตคุณ สูตรง่ายๆที่ใช้ได้จริง ถ้าคุณเจอสถานการณ์ลบ ให้ถามตัวเอง 3 คำถาม เรื่องนี้มีผลต่อชีวิตฉันใน 1 ปีไหม คนนี้สำคัญกับชีวิตฉันไหม การตอบโต้ทำให้ชีวิตฉันดีขึ้นไหม ถ้า 3 ข้อนี้เท่ากับไม่ ปล่อย ประโยคที่ทรงพลังที่สุด ชีวิตฉันมีค่ากว่าการต้องชนะคนที่ไม่สำคัญ จำสิ่งนี้ไว้ให้ขึ้นใจ คนที่อยากให้คุณแพ้ ต้องการอารมณ์จากคุณ และทันทีที่คุณไม่ให้สิ่งนั้น เขาจะแพ้โดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรเลย นี่แหละ คือชัยชนะที่เงียบที่สุด แต่เจ็บที่สุดสำหรับคนที่อยากชนะคุณ บทที่ 2 ทำไมคนที่ไม่แคร์ถึงดูมีอำนาจโดยที่ไม่ต้องพยายาม มีบางคนที่แค่เขาเดินเข้ามาในห้อง ทุกคนก็รู้สึกได้ว่า คนนี้ไม่ธรรมดา เขาไม่ได้พูดเสียงดัง ไม่ได้พยายามเด่น ไม่ได้พยายามทำให้ใครประทับใจ แต่คนกลับเกรงใจ กลับฟัง กลับให้พื้นที่ ทำไม คำตอบง่ายมาก เพราะเขาไม่ได้ต้องการอะไรจากใคร คนที่ต้องการการยอมรับมากเท่ากับเสียอำนาจทันที ความจริงที่หลายคนไม่อยากยอมรับคือ ยิ่งคุณต้องการให้คนอื่นยอมรับคุณมากเท่าไหร่ คุณยิ่งเสียอำนาจมากขึ้นเท่านั้น เพราะทันทีที่คุณต้องการ อีกฝ่ายจะรู้สึกได้ทันที มนุษย์อ่านพลังงานทางอารมณ์กันได้โดยไม่ต้องพูด เปรียบเทียบให้เห็นภาพ ลองนึกภาพสองคนนี้ คนที่หนึ่งพยายามพูดเก่ง พยายามทำให้ทุกคนชอบ หัวเราะตามคนอื่นตลอด กลัวคนไม่พอใจ คนที่สองพูดเท่าที่จำเป็น ยิ้มเมื่ออยากยิ้ม ไม่ฝืนตัวเอง ไม่พยายามเอาใจใคร คนส่วนใหญ่จะเกรงใจคนที่สองมากกว่า เพราะเขาดูเหมือนเขาเลือกได้ว่าจะอยู่กับใคร พลังของคนที่เลือกได้ ในโลกจิตวิทยา สิ่งที่ทำให้คนดูมีอำนาจคือ ความรู้สึกว่า เขาไม่ได้ต้องการคุณ แต่เขาเลือกคุณ ลองคิดดู คุณจะให้ค่ากับอะไรมากกว่า คนที่ต้องการคุณ หรือคนที่เลือกคุณทั้งที่เขาไม่จำเป็นต้องเลือก ทำไมคนที่ไม่แคร์ถึงทำให้คนอื่นรู้สึกอยากพิสูจน์ตัวเอง เพราะมนุษย์อยากได้การยอมรับจากคนที่ไม่ได้แจกมันง่ายๆ ถ้าคุณให้ความสนใจทุกคน ความสนใจของคุณเท่ากับไม่มีค่า แต่ถ้าคุณให้ความสนใจเฉพาะคนที่สำคัญ ความสนใจของคุณเท่ากับมีน้ำหนักทันที ตัวอย่างชีวิตจริง ในที่ทำงาน คนที่พยายามเข้าหาทุกคน พยายามทำให้ทุกคนชอบ มักถูกใช้งานง่าย ถูกมองว่าเรียกใช้ได้ แต่คนที่สุภาพแต่มีขอบเขต ไม่ตามใคร ไม่พยายามแทรกตัว มักถูกมองว่า คนนี้ต้องให้เกียรติ ความลับที่คนสำเร็จรู้แต่ไม่พูดออกมา คุณค่าในตัวคุณไม่ได้มาจากการที่ทุกคนชอบคุณ แต่มาจากการที่คุณไม่ต้องให้ทุกคนชอบคุณ แล้วคุณก็ยังยืนได้ การไม่แคร์สร้างแรงดึงดูดแบบเงียบ ลองนึกถึงแม่เหล็ก แม่เหล็กไม่ได้วิ่งไล่เหล็ก แต่เหล็กกลับถูกดึงเข้าหาแม่เหล็กเอง คนที่ไม่แคร์แบบมีสติ ก็เหมือนแม่เหล็ก เขาไม่ไล่ใคร แต่คนอยากเข้าใกล้เขาเอง สัญญาณของคนที่มีอำนาจทางจิตใจ ไม่รีบตอบโต้ ไม่ต้องชนะทุกบทสนทนา ไม่ต้องอธิบายตัวเองตลอด อยู่คนเดียวได้โดยไม่รู้สึกด้อยค่า ไม่รีบพิสูจน์ว่าตัวเองเก่ง สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคุณเริ่มไม่แคร์แบบฉลาด ตอนแรกคนจะงง เป็นอะไรทำไมเงียบขึ้น ต่อมาคนจะเริ่มเกรงใจ คนนี้น่าจะไม่ใช่คนธรรมดา สุดท้ายคนจะเริ่มให้ค่า ต้องระวังคำพูดกับคนนี้ ข้อควรระวัง ไม่แคร์แบบผิด คือทำลายตัวเอง การไม่แคร์ที่ผิด คือหยิ่ง ดูถูกคนอื่น ไม่ฟังใคร ปิดตัวเองจากโลก การไม่แคร์ที่ถูกคือ เคารพตัวเอง เลือกใช้พลังชีวิตอย่างมีค่า ไม่เอาอารมณ์ไปทิ้งในที่ที่ไม่ควร วิธีฝึกพลังไม่แคร์แบบใช้ได้จริง 1. ฝึกหยุดตอบทันที เวลามีคนพูดกระแทก อย่าตอบทันที เว้น 3 วินาที แค่นี้คุณจะดูนิ่งขึ้น 10 เท่า 2. ฝึกพูดให้น้อยแต่มีน้ำหนัก แทนที่จะพูดเยอะ พูดเฉพาะสิ่งที่สำคัญ คนจะตั้งใจฟังคุณมากขึ้น 3. ฝึกยอมรับว่าไม่ใช่ทุกคนต้องเข้าใจคุณ นี่คือจุดเปลี่ยนชีวิตของหลายคน ประโยคที่เปลี่ยนชีวิต ฉันไม่จำเป็นต้องให้ทุกคนเข้าใจฉัน ฉันแค่ต้องเข้าใจตัวเอง ผลลัพธ์ระยะยาว เมื่อคุณใช้ชีวิตแบบนี้ไปเรื่อยๆ คุณจะเริ่มรู้สึกว่า โลกเงียบขึ้น ดราม่าน้อยลง คนที่ดีเข้ามาเอง คนที่ toxic หายไปเอง คนที่มีอำนาจจริง ไม่ใช่คนที่ทำให้คนอื่นกลัว แต่คือคนที่ไม่ต้องการการยอมรับเพื่อยืนอยู่ได้ และทันทีที่คุณไปถึงจุดนั้น คุณจะชนะ โดยที่ไม่ต้องประกาศชัยชนะกับใครเลย บทที่ 3 ศิลปะของความนิ่ง วิธีใช้การไม่แคร์ในสถานการณ์จริง ให้คุณชนะโดยไม่ต้องสู้ หลังจากคุณเข้าใจแล้วว่า การไม่แคร์เท่ากับพลัง การไม่ต้องการการยอมรับเท่ากับอำนาจคำถามต่อไปคือ แล้วในชีวิตจริงต้องทำยังไง เพราะหลายคนเข้าใจทฤษฎี แต่พอเจอสถานการณ์จริง อารมณ์กลับพุ่งนำทุกอย่าง บทนี้เราจะลงลึกในสถานการณ์ที่คนส่วนใหญ่ต้องเจอจริง สถานการณ์ที่ 1 เมื่อมีคนดูถูกคุณต่อหน้า นี่คือสถานการณ์ที่อีโก้มนุษย์โดนกระแทกแรงที่สุด เช่น โดนเหน็บ โดนแซะ โดนทำให้ดูแย่ต่อหน้าคนอื่น สิ่งที่คนส่วนใหญ่ทำ รีบเถียง รีบอธิบาย รีบแก้ตัว รีบเอาคืน ผลลัพธ์คือ คุณเสียเฟรมทันที สิ่งที่คนที่นิ่งแล้วชนะทำ เขาจะใช้ 3 ขั้นตอนนี้ ขั้นที่ 1 นิ่งก่อนเสมอ เงียบ 2-3 วินาที มองตา ไม่ต้องรีบพูด แค่นี้คนส่วนใหญ่เริ่มเสียจังหวะแล้ว ขั้นที่ 2 ตอบสั้นและนิ่ง เช่น โอเค ขอบคุณที่บอก หรือ อืม เข้าใจมุมมองนั้นนะ แล้วจบ ขั้นที่ 3 กลับไปโฟกัสเรื่องสำคัญ ไม่ลาก ไม่ต่อบท ไม่อธิบายเพิ่ม เปรียบเทียบให้เห็นภาพ การเถียงเหมือนคุณลงไปปล้ำโคลนกับหมู สุดท้าย คุณเลอะ หมูสนุก ผลลัพธ์ระยะยาว คนจะเริ่มเกรงใจคุณมากขึ้น คนจะไม่กล้าเล่นกับคุณมั่ว คุณจะดูเป็นคนแตะยาก สถานการณ์ที่ 2 เมื่อคุณโดนนินทาลับหลัง นี่คือกับดักที่คนส่วนใหญ่พลาด เพราะคนจะรู้สึกว่าต้องรีบแก้ข่าว ความจริงที่โหดแต่จริง ถ้าคนเชื่อนินทา เขาก็เชื่ออยู่ดี ถ้าคนไม่เชื่อ เขาจะดูการกระทำคุณระยะยาว วิธีนิ่งแบบฉลาด ไม่ไล่แก้ข่าวทุกคน โฟกัสผลงาน ปล่อยให้เวลาพูดแทน ตัวอย่างเปรียบเทียบ คนที่รีบแก้ข่าว เท่ากับวิ่งไล่จับควัน คนที่นิ่งบวกทำผลงาน เท่ากับเปิดไฟให้เห็นความจริงเอง ผลลัพธ์ คนจะเริ่มคิดเองว่า หรือข่าวนั้นไม่จริง สถานการณ์ที่ 3 เมื่อแฟนหรือคนรักเริ่มไม่ให้ค่า สถานการณ์นี้อารมณ์จะหนักมาก เพราะมันแตะความกลัวการเสียเขา สิ่งที่คนส่วนใหญ่ทำ ทักเยอะ ง้อหนัก ถามซ้ำ ขอความสนใจ ผลคืออีกฝ่ายยิ่งถอย วิธีนิ่งที่ทรงพลัง ไม่ใช่หายไปเล่นเกมจิตวิทยา แต่คือกลับไปใช้ชีวิตตัวเองให้เต็ม โฟกัสงาน โฟกัสสุขภาพ โฟกัสชีวิตตัวเอง เปรียบเทียบ ความสนใจเหมือนออกซิเจน ถ้าให้ตลอด อีกฝ่ายจะชิน ถ้าให้พอดี มันจะมีค่า ผลลัพธ์ เขาจะเริ่มรู้สึกว่าคุณไม่ใช่ของตาย เขาจะเริ่มกลับมาสนใจ หรืออย่างน้อย คุณจะกลับมามีค่าในสายตาตัวเอง สถานการณ์ที่ 4 เมื่อคุณอยู่ในที่ทำงานที่มีเกมอำนาจ กฎสำคัญมากคือ อย่าเป็นคนที่แสดงอารมณ์ง่าย เทคนิคง่ายๆ ฟังเยอะ พูดช้า ตอบสั้น ไม่แสดงว่าคุณโดนกระทบง่าย คนที่คุมอารมณ์ได้คือคนที่น่ากลัวในเกมอำนาจ เพราะคนอื่นอ่านคุณยาก และคนที่อ่านคุณยากคือคนที่ควบคุมยาก สถานการณ์ที่ 5 เมื่อมีคนพยายามยั่วยุให้คุณหลุด จำประโยคนี้ให้ขึ้นใจ คนที่ยั่วยุคุณกำลังขออำนาจจากคุณ ถ้าคุณให้ปฏิกิริยาแรง คุณให้พลังเขา ถ้าคุณนิ่ง คุณตัดไฟเข้าทันที สูตรนิ่ง 5 วินาทีใช้ได้จริงมาก เมื่อเจอสถานการณ์กดดัน หายใจลึก เงียบ มองตา พูดช้า ตอบสั้น ความจริงที่ทรงพลังมากคือ คนไม่ได้กลัวคนที่เสียงดังที่สุด คนกลัวคนที่นิ่งแต่มั่นคงที่สุด การไม่แคร์ไม่ใช่แค่ทัศนคติ แต่มันคือทักษะชีวิตระดับสูง และเมื่อคุณใช้มันเป็น คุณจะเริ่มเห็นว่า คุณไม่ต้องสู้ทุกศึก คุณไม่ต้องชนะทุกคน คุณแค่ต้องชนะชีวิตตัวเอง แล้วคนที่อยากให้คุณแพ้จะค่อยๆ แพ้ไปเอง บทที่ 4 ใช้ความนิ่ง เปลี่ยนจากคนที่ถูกมองข้าม เป็นคนที่ทุกคนให้เกียรติ มีความจริงข้อหนึ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ โลกนี้ไม่ได้ปฏิบัติกับคุณตามสิ่งที่คุณคิดว่าคุณเป็น โลกนี้ปฏิบัติกับคุณตามพลังที่คุณแสดงออกมา คนไม่ได้ให้เกียรติคุณเพราะคุณเป็นคนดี คนให้เกียรติคุณเพราะเขารู้สึกว่าเขาควร ฟังดูแรงแต่จริงมาก ความใจดีถ้าไม่มีขอบเขตจะถูกใช้ ความสุภาพถ้าไม่มีความมั่นคงจะถูกมองข้าม จุดเปลี่ยนชีวิตคือช่วงที่คุณเริ่มให้เกียรติตัวเองก่อน คนจำนวนมากอยากให้คนอื่นให้เกียรติ แต่ยังไม่กล้าปกป้องเวลา ไม่กล้าปฏิเสธ ไม่กล้าตั้งขอบเขต ไม่กล้าบอกว่าพอ แล้วหวังว่าโลกจะให้ค่า ซึ่งมันไม่เกิดขึ้น ความนิ่งสร้างภาพลักษณ์คนที่แตะยากได้ยังไง คนที่แตะยากไม่ใช่คนที่หยิ่ง แต่คือคนที่ไม่รีบตอบทุกเรื่อง ไม่เล่าเรื่องตัวเองหมด ไม่หัวเราะทุกมุก ไม่เห็นด้วยทุกครั้ง เปรียบเทียบให้เห็นภาพ คนที่เปิดหมดเท่ากับหนังที่เล่าสปอยเลอร์ตั้งแต่ต้น คนที่เปิดเป็นจังหวะ เท่ากับหนังที่คนอยากดูต่อ การทำให้คนที่เคยดูถูกคุณเปลี่ยนท่าที ความจริงคือ คนไม่ได้เชื่อคำพูดคุณ คนเชื่อพฤติกรรมซ้ำๆของคุณ สูตร 3 อย่างที่เปลี่ยนภาพลักษณ์ได้จริง 1. สม่ำเสมอ ไม่ใช่วันนี้นิ่ง พรุ่งนี้หลุด ความนิ่งต้องเป็นตัวตนใหม่ 2. ไม่แก้ตัวเกินจำเป็น คนที่อธิบายเยอะมักดูเหมือนกลัวถูกตัดสิน 3. ปล่อยให้ผลงานพูดแทน นี่คืออาวุธเงียบที่แรงที่สุด ตัวอย่างชีวิตจริง คนที่เคยถูกมองว่า ใจดี เรียกใช้ง่าย เพราะเขาเริ่มตอบช้าลง เลือกงานมากขึ้น ไม่รีบอธิบายทุกอย่าง ทำผลงานสม่ำเสมอ คนรอบตัวจะเริ่มรู้สึกว่า คนนี้เปลี่ยนไป แล้วตามมาด้วย ต้องระวังคำพูดกับเขาหน่อย ความลับของคนที่ดูแพงโดยไม่ต้องใช้ของแพง เขาไม่ได้ซื้อภาพลักษณ์ เขาสร้างพลังภายใน สัญญาณของคนที่คนให้เกียรติ ไม่ต้องเรียบแสดงว่าตัวเองเก่ง ฟังมากกว่าพูด เลือกคำพูด ไม่หัวร้อนง่าย ไม่พยายามเอาชนะทุกคน ทำไมความนิ่งถึงทำให้คนรู้สึกเกรงใจ เพราะมนุษย์กลัวสิ่งที่อ่านไม่ออก ถ้าคุณแสดงอารมณ์ทุกอย่าง คนจะรู้วิธีเล่นกับคุณ แต่ถ้าคุณนิ่ง มั่นคง คนจะระวังตัวเองโดยอัตโนมัติ สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคุณเริ่มใช้พลังนี้จริง ช่วงแรก บางคนจะไม่ชอบคุณ เพราะเขาเคยคุมคุณได้ แต่หลังจากนั้น คนจะเริ่มให้เกียรติคุณ ความจริงที่สำคัญมาก การเติบโตมักมาพร้อมกับการที่บางคนรู้สึกไม่สบายใจ และนั่นไม่ใช่ปัญหาของคุณ เทคนิคสร้างภาพลักษณ์นิ่งแต่ไม่เย็นชา ยิ้มแต่ไม่ฝืน พูดสุภาพแต่ไม่ยอมทุกอย่าง ใจดีแต่มีขอบเขต เปิดใจแต่ไม่เปิดหมด ประโยคที่เปลี่ยนชีวิต ฉันสามารถเป็นคนดี โดยไม่ต้องเป็นคนที่ใครก็ใช้ได้ ผลลัพธ์ระยะยาว คุณเหนื่อยน้อยลง คนให้ค่าเวลาคุณมากขึ้น คน toxic จะถอยเอง คุณจะรู้สึกมั่นคงในตัวเอง ความนิ่งไม่ใช่แค่ป้องกันตัวเอง แต่มันคือเครื่องสร้างตัวตนใหม่ ตัวตนที่ไม่ต้องเสียงดัง ไม่ต้องแข่งกับใคร ไม่ต้องพิสูจน์อะไรตลอดเวลา แต่คนให้เกียรติคุณเอง
บทที่ 5 ชีวิตในวันที่คุณไม่ต้องพิสูจน์อะไรกับใครอีก ชนะอย่างเงียบๆ แต่ชนะตลอดไป มีวันหนึ่ง ที่คุณจะตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกว่า โลกเงียบลง ดราม่าน้อยลง ความกดดันน้อยลง เสียงในหัวที่เคยถามว่า คนอื่นคิดยังไงกับเรา ค่อยๆหายไป และวันนั้นคือวันที่คุณเริ่มเป็นอิสระ จุดสูงสุดของการไม่แคร์ไม่ใช่การเมินคนอื่น แต่คือการที่คุณต้องไม่เอาคุณค่าตัวเองไปฝากไว้กับใคร ชีวิตก่อนหน้านั้น คุณอาจเคย อยากให้คนยอมรับ อยากให้คนเห็นค่า อยากให้คนเข้าใจ อยากให้คนชื่นชม ซึ่งมันไม่ผิด แต่ปัญหาคือ ถ้าคุณต้องพึ่งสิ่งนั้น คุณจะไม่มีวันนิ่งจริง ชีวิตหลังจากคุณเข้าใจพลังของความนิ่ง คุณจะเริ่มรู้สึกว่า ไม่จำเป็นต้องชนะทุกการถกเถียง ไม่จำเป็นต้องอธิบายตัวเองตลอด ไม่จำเป็นต้องให้ทุกคนชอบ ไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ว่าคุณดีพอ และแปลกมาก พอคุณเลิกไล่หาการยอมรับ คนกลับเริ่มให้มันกับคุณเอง เปรียบเทียบให้เห็นภาพ เหมือนคุณวิ่งไล่ผีเสื้อ ยิ่งวิ่งมันยิ่งหนี แต่พอคุณหยุดมันกลับบินมาเกาะเอง การอยู่ในโลกที่คุณเลือกคนได้ นี่คือจุดที่ทรงพลังที่สุด คุณไม่ต้องอยู่กับทุกคน คุณไม่ต้องรับทุกพลังงาน คุณไม่ต้องตอบทุกข้อความ คุณไม่ต้องรักษาทุกความสัมพันธ์ คุณเริ่มเลือกได้ว่า ใครควรอยู่ในชีวิตคุณ สิ่งที่เปลี่ยนไปแบบชัดเจน คุณจะเริ่มรู้สึกว่า การอยู่คนเดียวไม่ได้น่ากลัวอีกต่อไป เพราะคุณเริ่มชอบตัวเอง จิตวิทยาของคนที่อยู่เหนือดราม่า คนที่อยู่เหนือดราม่าไม่ใช่คนที่ชีวิตไม่มีปัญหา แต่คือคนที่ไม่เอาปัญหาทุกอย่างเข้ามาอยู่ในใจตัวเอง ความลับของคนที่ชนะชีวิต เขาไม่ได้ใช้พลังไปกับการเถียง การพิสูจน์ การเอาชนะคนอื่น เขาใช้พลังไปกับการสร้างชีวิตตัวเอง สัญญาณว่าคุณกำลังไปถูกทาง คุณเงียบขึ้นแต่มั่นใจขึ้น คุณเลือกคนมากขึ้นแต่ไม่ได้โดดเดี่ยว คุณอารมณ์นิ่งขึ้นแม้โลกวุ่นวาย คุณโฟกัสอนาคตมากกว่าอดีต สิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่กล้าพูด คนที่อยากให้คุณแพ้ สุดท้ายจะเหนื่อยไปเอง เพราะเขาอยู่ได้ด้วยปฏิกิริยาจากคุณ แต่เมื่อคุณหยุดให้พลังนั้น เขาจะรู้สึกเหมือนพยายามผลักกำแพง และกำแพงไม่ต้องทำอะไรเลย การชนะที่แท้จริงไม่ใช่ทำให้คนอื่นแพ้ แต่คือการที่คุณไม่ต้องเล่นเกมนั้นอีก ประโยคที่คนแข็งแกร่งจริงเข้าใจ ฉันไม่ได้ต้องชนะใคร ฉันแค่ไม่ต้องแพ้ตัวเอง ชีวิตเมื่อคุณไปถึงจุดนี้ คุณจะเริ่มเห็นว่า คนที่ดีเข้ามาเอง โอกาสที่ดีเข้ามาเอง ความสงบเข้ามาเอง ไม่ใช่เพราะโลกเปลี่ยน แต่เพราะคุณเปลี่ยน ความจริงสุดท้ายที่อยากให้คุณจำ การไม่แคร์ไม่ใช่การไม่มีหัวใจ แต่มันคือการปกป้องหัวใจจากสิ่งที่ไม่คู่ควร จำสิ่งนี้ไว้ให้ลึกที่สุด ยิ่งคุณไม่แคร์ในสิ่งที่ไม่ควรแคร์ คุณยิ่งมีพลัง ยิ่งนิ่ง ยิ่งแข็งแรง ยิ่งมีคุณค่า และวันหนึ่ง คุณจะมองย้อนกลับไปแล้วรู้ว่า คุณไม่ได้ชนะใครเลย แต่คุณคือชนะชีวิตตัวเองแบบเงียบๆ และชนะตลอดไป
ในชีวิตนี้ คุณไม่จำเป็นต้องชนะทุกคน คุณไม่จำเป็นต้องทำให้ทุกคนชอบ และคุณไม่จำเป็นต้องอธิบายตัวเองให้โลกเข้าใจเสมอไป เพราะความจริงคือ คนที่อยากให้คุณแพ้ ไม่ได้อยากเห็นคุณล้ม เขาแค่อยากเห็นคุณเสียพลัง เสียเวลา เสียความมั่นคงในใจตัวเอง และทันทีที่คุณหยุดให้สิ่งนั้น คุณชนะแล้ว การไม่แคร์ไม่ใช่การเย็นชา ไม่ใช่การหนีโลก ไม่ใช่การไม่รู้สึกอะไร แต่มันคือการเลือกว่าอะไรคู่ควรกับพลังชีวิตของคุณ เมื่อคุณเริ่มไม่แคร์ในสิ่งที่ไม่สำคัญ คุณจะมีพลังไปโฟกัสสิ่งที่สำคัญจริง ๆ ชีวิต อนาคต ความสุข ความสงบในใจ และตัวคุณในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด วันหนึ่ง คุณจะมองย้อนกลับไป และคุณจะรู้ว่าคุณไม่ได้ต้องชนะใครเลย คุณแค่ต้องไม่แพ้ตัวเอง และเมื่อคุณทำได้ คนที่เคยดูถูกคุณจะค่อยๆเงียบลง คนที่เคยพยายามกดคุณ จะค่อยๆถอยออกไป และคนที่มองเห็นคุณค่าคุณจริง ๆ จะเข้ามาเองโดยที่คุณไม่ต้องพยายาม จำไว้ให้ลึกที่สุด ยิ่งคุณนิ่ง ยิ่งคุณมั่นคง ยิ่งคุณไม่แคร์ในสิ่งที่ไม่ควรแคร์ คุณยิ่งแข็งแรง ยิ่งมีอำนาจ ยิ่งมีคุณค่า และนี่คือชัยชนะที่เสียงเบาที่สุด แต่ทรงพลังที่สุด ชัยชนะที่ไม่ต้องประกาศ ไม่ต้องอวด ไม่ต้องพิสูจน์ แต่คนรับรู้ได้เอง คุณไม่ได้ชนะใคร แต่คุณชนะชีวิตตัวเองแบบเงียบๆ และชนะตลอดไป